ซ่อมลำโพงบลูทูธมัลติมีเดีย นะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้มันเปิดไม่ติดนะครับมันไม่ติดเนี่ย นะครับ ไม่มีไฟในแบตเตอรี่นะแล้วก็เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ ไม่มีไฟชาร์จนะครับ ก็แสดงว่ามีโอกาสที่วงจรภาคจ่ายไฟเขาพังนะ ด้านหลังนะครับ เปิดออกนะครับเพื่อนๆเห็น เห็นแบบนี้เลย โอ้โห ที่เปิดออกมาดูชุดนี้นะครับ ไม่ใช่เห็นวงจรเครื่องทั้งหมดนะ ยังมีอยู่ชุดด้านหน้าด้วยนะครับ ชุดนี้ก็เป็น power supply นะครับ ที่จะแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไปชาร์จแบตเตอรี่ มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะ แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่น่าจะมีไฟแล้วล่ะ นะครับ หรือหรือว่าเป็นการใช้งานแบตเตอรี่ที่หมดไฟ คือใช้จนมันหมดแล้วล่ะ แต่มันชาร์จไม่เข้านะ นี่คือ power supply นะ power supply ตัวนี้จะจ่ายได้ สิบห้า โวลต์นะครับเพื่อนๆ จ่ายมาเพื่อที่ชาร์จแบตเตอรี่นะ แล้วก็แรงดันอีกส่วนหนึ่งก็จะไปใช้งานในวงจร วงจรภาคขยายวงจรปริงอยู่ด้านหน้าหมดเลย ต้องดูการทำงานของ power supply ชุดนี้หน่อยนะ จะมีไฟออกหรือไม่นะครับ ถ้าไฟออกก็ดูชุดชาร์จแบตแล้วก็ชุดต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องซ่อมชุดนี้นะครับ ผมเสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ลองวัดไฟ วัดที่ไดโอดนี้นะ วัดไดโอดนะครับ นะครับเพื่อนเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ตอนนี้มีไฟแล้วนะนะครับ เดี๋ยววัดไฟนะครับ วัดไฟ ไฟ สิบห้า โวลต์นะครับเพื่อน ก็ตั้งมิเตอร์ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่จับกาว เราทำอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อน วัดตรงไดโอดนี้เลยนะ ตรงนี้นะ วัดอย่างนี้เลยก็ได้ ไม่มีไฟนะเพื่อน ยังศูนย์โวลต์เลย แสดงว่าภาคจ่ายไฟ จ่ายไม่ได้ ตอนนี้จ่ายไม่ได้นะเพื่อน ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวแกดูนะครับ ด้านล่างมีรอยไหม้ไหมนะครับ เครื่องรู้สึกว่าน่าจะ มีมีน้ำนะ เคยเคยโดนน้ำเนี่ยดูดิ เป็นเป็นสนิมขึ้นนะนะครับ ก็สะพายโดนน้ำป่ะนะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างเนี่ย ด้านล่างแผ่นวงจรนะครับ ก็มีรอยดำๆนิดหนึ่งนะเพื่อน สิบห้าโวลต์ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะ เพื่อนๆ แกะออกมานะครับเพื่อนๆก็ว่าจะเปลี่ยน ไอ ซี ก็เลยแกะ เอาออกมาดูว่าคราบนี่มันคือคราบอะไร มันไม่ใช่คราบ จากความชื้นนะครับ เขาคือคราบกาว เป็นคราบกาวนะตรงนี้นะ กาวที่เอาติดยึดอุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ความชื้นนะครับ เป็นกาวนะครับ นะครับ แกะออกมาดูนะ กะว่าจะมาทำความสะอาดความ ความสกปรกตัวนี้มันไม่ใช่นะครับมันเป็นกาวนะที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่แรกนึกว่าเป็นความชื้นนะครับ เดี๋ยวดำเนินการเปลี่ยน ไอ ซี ลองดูนะ ในกรณีไฟไม่จ่ายออกนะ ดำเนินการนะครับเดี๋ยวลองเครื่องนะครับเสียบปลั๊กไฟนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ด้วยนะ นะครับเป็นไฟที่ไปชาร์จแบตนะ เพื่อนๆ ทีนี้นะครับวัดไฟที่ออกจาก power supply นะครับ power supply ตัวนี้ จะออกเท่าไหร่วัดแบบนี้ก็ได้นะตั้งมิเตอร์ไว้ที่แบบนี้ ยี่สิบโวลต์ ดี ซี แบบนี้ วัดอย่างนี้เลยนะ จิ้มเข้าไปอย่างนี้เลย ก็ได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ก็จะได้ สิบห้าจุดสาม นะ เพื่อนๆ สิบห้าจุดสาม นะวัดแบบนี้เลยนะ ได้ด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้นะก็มีไฟขึ้นแบบนี้แล้วนะ แล้วทีนี้เครื่องเปิดติดไหมนะครับ อาจจะต้องลองวัดไฟที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ในกรณีที่ power supply ตัวนี้ทำงานได้แล้วเนี่ย อาจจะต้องมาคลำๆดูแถวๆตัว R รู้สึกอุ่นนะครับ แสดงว่ามีการชาร์จแบตเตอรี่แล้ว รู้สึกอุ่นนะครับมันจะมี R ขาวๆอยู่นี่นะ เพื่อนๆนะครับ R พวกนี้มันจะจำกัดกระแสนะ จำกัดกระแสเวลาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆ power supply สิบห้านะครับผ่านตัวต้านทานไปชาร์จแบตสิบสองนะครับ อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่ง สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะ พลังงานก็คงหมดแล้ว แล้วรอสักพักหนึ่งนะ แล้วค่อยมาดูว่าเครื่องจะเปิดติดหรือไม่อย่างไรปล่อยให้เขาชาร์จอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้ยังอุ่นนะครับ ดำเนินการนะครับ ชาร์จไว้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องแล้วก็มีเสียงนะ
กระทอมขันบ่ยอมนั้นให้อายสู้น้องกะบ่คอง
ก็เปิดได้ถือว่าใช้งานได้นะครับ
ไปหาผู้ไปมาสมสน
และทีนี้นะครับลองถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ ปลั๊กแล้วนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ก็ดับไปแล้วนะครับ
ปัญหา
ก็ยังใช้งานได้ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มีการชาร์จ แล้วก็มีการเก็บไฟอยู่นะครับ
พี่น้องคือที่นี่นั่นไปนะขาเปเปอย่างผลทงไพ่เอาทงเร็วก็ง่ายไพ่
ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับที่เปิดไม่ติดที่แรกนั้นน่าจะมาจากแบตเตอรี่นี่ไม่มีการชาร์จนะครับ จากชุดจ่ายไฟที่มีปัญหาและไม่มีการชาร์จแล้วไฟ ที่อยู่ในแบตเตอรี่ก็หมดเกลี้ยงเลยนะ ก็ดำเนินการ ก็คิดว่า น่าจะใช้งานได้ นะครับแบตเตอรี่ก็น่าจะไปได้อยู่นะครับ ดี เค หนึ่งสองห้า นะเพื่อนๆ ไอ ซี ที่อยู่ตรงนี้ หากนะครับหากแม้นว่าอยากจะ เพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขในส่วนของ power supply นี้นะถ้าเกิดว่าเสียหายหนักมันจะมีบางเครื่องที่ผมเคยซ่อมแล้วมันเสียหายหนักมาก หนักจนถึงว่าเกิดการละลายเกิดการ พังจนไหม้ดำปิดปีเลยแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ power supply ขนาด สิบห้า โวลต์นะเข้ามาตรงนี้ได้เลย power supply สิบห้า โวลต์อาจจะเป็น power supply ที่เป็นแบบเปลือยแบบนี้และติดตั้งแบบนี้ หรือถ้าหากว่าไม่มีแบบนี้นะที่เขาใส่มาเป็นกล่องพลาสติกนะก็ย่อมได้เหมือนกันนะ โดยการต่อปลั๊กไฟตัวนี้เข้า power supply แล้วก็สายจาก power supply กลับคืนเข้ามาตรงนี้ได้เลย เอา power supply เอาไปติดไว้ไปห้อยไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เลยข้างในเครื่องก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาไปทิ้งไว้ข้างในนั้นก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะครับ power supply ขนาด สิบห้า โวลต์ใส่ได้เลยจะเป็น power supply อเนกประสงค์ก็ยังได้เลยนะไอ้ที่เป็นเป็นตัวกล่องเหล็กนะ นะครับตัวกล่องเหล็ก แล้วก็เอามาติดตั้งหมุนน็อตไว้ตรงนี้ก็ได้พูดง่ายๆก็คือยังไงก็ได้ให้มี power supply สิบห้า โวลต์จ่ายเข้าเป็นใช้ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนครับ แกะแผ่นหน้านี้ออกมาเพื่อดูความเรียบร้อยนะครับ ผลปรากฏว่าไม่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เห็นเป็นซีแตกด้วยนะ นะเห็นเป็นซีแตกนะครับ